ยกกองทัพ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งอย่าง Mitsubishi Pajero Sport ที่ขึ้นชื่อว่า ออปชั่นดี และราคาที่เบาครับ และ สาม คันนี้นะครับจะมีรุ่นไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกัน
พบกับกอริลล่าคาร์โชว์รูมรถยนต์มือสองมาตรฐานใหม่ในทุกช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok ครับ
กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ พบกับเซลโฟกอริล่าคากันอีกเช่นเคยครับ เป็นผู้ดำเนินรายการ และสำหรับวันนี้นะครับเรามาเป็นคลิปวิดีโอแบบยาวๆครับ YouTube และวันนี้เนี่ยนะครับจะพามาทำความรู้จักนะครับกับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับที่ราคาดี ฟังก์ชันดี แน่นอนครับว่ารถมือหนึ่งเนี่ยนะครับมันราคาเปิดตัวมาเนี่ยโอ้โหล้าน up ล้านสามล้านสี่ล้านห้านะฮะตัว Elite Edition ด้านข้างผมตรงเนี้ยออกใหม่ก็ล้านห้ากว่านะครับหรือจะเป็นตัว จี ที Premium นะครับล้านสามล้านสี่โอ้โห เป็นไปได้ไงครับสำหรับรถราคาหลักล้านเนาะสำหรับผมเนี่ยแค่ค่าตัวเกินล้านเนี่ยก็ถือว่าแพงแล้วนะครับสำหรับผม และสำหรับคันแรกนะครับที่ผมจะมาแนะนำนั่นคือ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที Premium ครับ และสำหรับคันนี้นะครับยังเป็น change ปี สองพันสิบเก้า อยู่นะครับจะได้เป็นกระจังหน้าดีไซน์แบบนี้เลยครับ มันก็จะเหมือนกับปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับตัวเดียวกันเดะนะครับแต่สำหรับตัวโลโก้ครับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น change ปี สองพันยี่สิบ ตัว จี ที Premium นะจะได้เป็นตัวโลโก้ครอบแก้ว แต่คันนี้เป็นปี สิบเก้า ถ้าปี ยี่สิบ เนี่ยเดี๋ยวผมมีคันข้างๆให้แนะนำเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันก่อน เอาเริ่มต้นคันนี้กันก่อนเลยนะครับ คันนี้รถปี สองพันยี่สิบ แล้วกันนะครับ เลขไมล์เนี่ยวิ่งอยู่ หกหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ อันนี้เนี่ยการันตีไมล์แท้ไมล์เดิม ในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับก็จะมาพร้อมกับตัวโลโก้นะครับมิซูมาให้นะครับสีเทาเมทัลลิกนะครับแบบนี้ก็ออปชั่นนะครับสำหรับตัวเซ็นเซอร์เนี่ยยังไม่มีมาให้นะครับสำหรับตัว จี ที Premium นะครับตัวนี้ก็มันจะเป็นตัว change ก่อนนะเนาะนะครับมันต้องเอาปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไปนะครับถึงจะได้ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดนะครับเดี๋ยวผมจะพามาให้ไปชมนี่แหละนะฮะในส่วนของกระจังหน้านะครับก็ดีไซน์ประมาณนี้นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับสำหรับตัวรถนะครับผมก็จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยออปชั่นเขาเนี่ยได้พวกกล้องรอบคันด้วยนะนะฮะจะมีกล้องซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับด้านล่างนะครับจะมีกล้องรอบคันมาให้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับเดินทางไปที่ไหนก็แล้วแต่เขาก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะย้ายไปที่ด้านข้างของตัวรถกันครับว่าด้านข้างเนี่ยจะได้อะไรมาบ้างสำหรับการขึ้นลงเนี่ยจะยากหรือเปล่าเราไปชมกันครับและเรานะครับก็ไหลมาด้านข้างที่ตัวรถกันเลยนะครับอันนี้เนี่ยตัวยางนะครับรวมไปถึงตัวล้อนะครับผมก็รีวิวไปแล้วนะครับเมื่อกี้เนาะในส่วนของด้านข้างนะครับก็ดีไซน์ล้อแม็กนะครับรวมไปถึงตัวยางเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็นล้อ Bridgestone พูดผิดครับสำหรับตัวยางนะครับเป็น Bridgestone นะครับเมื่อกี้หยอกเล่นเล็กน้อยนะครับก็ดีไซน์สวยงามแบบนี้เลยนะครับและการขึ้นลงนะครับของเจ้าคันนี้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผมต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยสำหรับรถเจ็ดที่นั่งนะครับไม่ว่าจะเป็น Ford Everest Fortuner หรือว่า Mu X เขาจะมีมาให้ครับนี่คือบันไดข้างของไอ้เจ้าตัว เจ็ดที่นั่งนะครับที่ควรจะมีมาให้และมันดีมากๆเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเวลาขึ้นลงนะครับมีตัวนี้มาให้มันก็อุ่นใจขึ้นไปอีก ไม่ว่าจะมีเด็กๆ หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับก็สามารถขึ้นลงได้สบายมากครับก็ในส่วนของมือจับประตูนะครับนี่จะเป็นคนละสีนะครับกับเจ้าตัวรถนะครับตัวสีรถแบบแบบไหนคนละสีครับอันนี้จะเป็นสีโครเมียมแล้วก็มันจะเพิ่มความหรูหราเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกคิ้วตัวกระจกนะครับก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้ค่อนข้างสวยงามครับมือจับประตูเนี่ยก็จะมีตัว smart keyless มาให้เล็กน้อยครับตัวนี้เป็นกิมมิคเล็กๆที่ควรจะมีให้กับทุกๆรุ่นจริงๆนะครับอันนี้เนี่ยถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับตัวนี้ roll bar ติดตั้งมาให้นะครับอันนี้ใช้งานได้จริงโยกเยกได้นะครับเหมือนกับอะไรรู้ไหม Xpander ครับ ถัดมากับคันนี้ครับตัวเมื่อกี้เนี่ยพาไปดูมาแล้วนะครับเป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ แต่คันนี้ ยี่สิบ แท้เลยครับได้กระจังหน้าดีไซน์เหมือนกันเด้แตกต่างกันตรงไหนครับนี่ครับตัวโลโก้มิตซูนะครับเขาจะมีตัวครอบแก้วมาให้เล็กน้อยนะครับอันนี้ก็จะมีพวกเซ็นเซอร์ระยะกันชนคันหน้านะครับแล้วก็เบรกกระทันหันเข้ามาให้อันนี้ก็ถือว่าอัปเกรดขึ้นมาและอีกหนึ่งเลยครับที่ออปชั่นควรจะมีมาให้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วนะครับนั่นคือนี่ครับเห็นไหม เซ็นเซอร์ครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยนะครับจัดมาให้ถึง สี่ จุดกันแบบจุใจเลยนะครับในเรื่องของความปลอดภัยคันนี้สบายใจหายห่วงแน่นอนครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของด้านในกันไหมนะครับว่าด้านในเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับเออเอาคันไหนดีครับตากล้อง
คันขวาแล้วกันครับผม
คันขวาแล้วกันเพราะว่าคันนี้เนี่ยผม <laughs> เออมันกลางดีนะเดี๋ยวผมเข้าไปคันนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าตัวสองคันนี้นะครับออปชั่นภายในเหมือนกันหมดวัสดุครับการใช้งานเหมือนกันเดี๋ยวเราพาไปดูคันนี้กันดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยและในส่วนของภายในนะครับเจ้าตัว
มันกลางดีครับมันกลาง
จี ที Premium นะครับอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าภายในก็จะเป็นโทนสีดำแบบนี้นะครับเขาจะคุมโทนนะสำหรับด้านข้างแดชบอร์ดต่างๆนะครับได้เป็นสีดำแบบนี้นี่ฮะมีลายพวกโครเมียมเข้ามาให้ด้วยนะครับทำให้รถคันนี้เนี่ยดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะเดี๋ยวกดตกลงแป๊บหนึ่งนะฮะในส่วนของหน้าจอนะครับตัวนี้เนี่ยก็ได้หน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับปุ่มพงปุ่ม home มีมาให้ข้อมูลรถต่างๆนะครับสามารถใช้งานผ่านทางตัวหน้าจอนี้ได้เลยนะครับและเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยนะครับเขาก็จะมีตัวกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับขณะถอยจอดอันนี้เนี่ยผมสามารถยกคันเร่งออกเลยได้ไหมนะครับไม่ได้เนาะนะฮะอันนี้กลับไปที่เดิมนะฮะประมาณนี้ในส่วนของภายในนะครับได้เป็นเบาะหนังรอบคันโทนสีดำแบบนี้นะครับตัวฝั่งทางคนขับเนี่ยปรับไฟฟ้าแต่คนนั่งข้างๆเนี่ยนะฮะแม่ปรับมือน่าเสียดายนะครับถ้าเกิดว่าเพิ่มปรับไฟฟ้าเข้าไปเนี่ยยอดขายดีขึ้นแน่ครับถูกใจคุณผู้หญิงแต่ว่าอันนี้เพียงพอแล้วต่อการใช้งานครับราคาเบาๆอ่ะผ่อนแค่หมื่นสามเอง
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
และในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับได้เป็นแบบ multifunction ครับไม่ว่าจะเป็น cruise control นะครับรวมไปถึง paddle shift เนี่ยมีมาให้นะฮะในส่วนของหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์นะครับได้สวยๆแบบนี้เลยเลขไมล์ หกหมื่นหกพัน กิโลนะครับรวมไปถึงตัวหน้าจอแสดงผลเนี่ยก็จะเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วนะครับก็ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับในส่วนของด้านใน กว้างนั่งสบายนะครับไม่กักเก็บความร้อนนะครับในส่วนของตัวเบาะและที่สำคัญนะครับออปชั่นการใช้งานความปลอดภัยถือว่าครบครันมากๆนะครับสำหรับคันนี้ใครที่สนใจนะครับรอติดตามชมได้เลยผ่อนเพียง หมื่นสามพัน นะครับออกง่ายทุกอาชีพเดี๋ยวเราไปพูดโปรด้านหน้ากันต่อดีกว่าครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัว จี ที Premium นะครับก็รีวิวไปแล้วนะครับทั้งด้านนอกด้านในเนาะนะครับสำหรับทั้งสองคันนี้นะครับราคาเท่ากันนะครับต้องบอกเลยว่าเปิดตัวป้ายแดงเนี่ยหนึ่งล้านสามแสน หนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาทนะครับแต่เข้ามาหาเรานะครับราคาไม่ข้ามแปดแสนครับสามารถทำฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นเพียง หมื่นสามพัน นิดๆตลอดอายุสัญญาครับและเดี๋ยวเราไปรับชมกับเจ้าตัวหนึ่งกันครับที่ต้องบอกเลยว่าออปชั่นดีและก็เป็นตัวท็อปนะครับถ้าเกิดว่าเทียบกันกับตัวนี้โอ้โหเทียบกับ Fortuner จี อาร์ Sport ได้เลยครับสำหรับ รุ่นนี้ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที Premium Elite Edition ตัวพิเศษครับซึ่งต้องบอกว่าหายากมากๆนะครับในประเทศไทยนี้นะครับพอเป็นมือสองแล้วเนี่ยน่าใช้งานเนื่องจากอะไรครับราคาตกครับผมจากราคาล้านห้าคุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาหนึ่งล้านกว่าบาทเท่านั้น นี่ครับได้รถปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับมาพร้อมกับไมล์เพียง ห้าหมื่น กิโลกระจังหน้านี่ครับดีไซน์สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ครับสี Black Piano จัดมาให้จะเป็นสีรมดำเงาๆแบบนี้นะครับมาพร้อมกับชิ้นส่วนโครเมียมครับทำให้คันนี้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตัวออปชั่นได้เยอะที่สุดครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนมาก็แล้วแต่นะเมื่อกี้พูดผิดนะครับโทษทีตัว จี ที Sport Premium ต่างๆนะครับต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยได้โลโก้ครอบแก้วแล้วยังไม่พอเซ็นเซอร์ด้านหน้าอีก สี่ จุดครับสำหรับคันนี้ถือว่าออปชั่นเนี่ย full ที่สุดใน สาม โลกแล้วนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero และคันนี้ผมชอบมากๆครับในส่วนของภายในเนี่ยจะได้เป็นเบาะโทนสีน้ำตาลครีมครีมเขาจะออกแบบเขาเรียกว่าเป็นสีส้มอิฐนะครับต้องบอกเลยว่าสวยงามมากจริงๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันมาเลยตากล้องนะครับก่อนจะไปนะครับพามาดูล้อแม็กนิดหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับล้อแม็กเนี่ยนะครับเปลี่ยนมาใหม่นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Toyo เอ สามสิบสอง นะครับก็ยางนะครับโคตรใหม่ดอกยางเนี่ยยังเหลืออยู่สบายๆเลยนะครับคันนี้ใช้งานได้ยาวๆขอบ สิบแปด นะครับล้อแม็กสีดำแบบนี้เฉพาะตัว Elite Edition เท่านั้นครับถัดมาในส่วนของด้านข้างตัวรถนะครับยังคงเดิมครับใช้งานได้ดีขึ้นง่ายสบายมากนะครับตัวหูกระจกนะครับจะคนละสีกับตัวรถถ้าเป็นตัวอื่นนะครับจะไม่ใช่แบบนี้แต่คันนี้เนี่ยได้เป็นสีแบบเงาวับเลยนะครับเป็นสีเงินนะครับจะบอกว่าโครเมียมก็ก็ไม่เชิงเหมือนกันนะครับไฟเลี้ยวมี blind spot มีมาให้นะครับเป็นจุดเตือนสายตา สุดยอดครับ keyless นะครับมีมาให้เหมือนกันนะครับ จี ที Premium ได้ยังไง Elite Edition ต้องได้มากกว่านั้นครับนี่ครับมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้เนี่ยเป็นชุดแต่งกันรอยมาให้เนาะนะครับเวลาที่ผู้หญิงนะครับผู้ชายเนี่ยไม่มีอะไรหรอกโอ้โหเล็บสั้นกันหมดแต่ผู้หญิงบางท่านครับโอ้โหเล็บยาวมากนะฮะ ล้วงเข้าไปครับโอ้โหเป็นรอยนู่นนี่นั่นนะครับอันนี้เนี่ยก็สามารถแกะออกมาได้นะครับซื้อไปเปลี่ยนได้สบายมากอันละไม่กี่ตังค์ครับและในส่วนของด้านในเจ้าตัว จี ที Premium Elite Edition ครับอย่างที่บอกเลยว่าทำไมผมถึงชอบคันนี้ดูสิครับตัวเบาะเขานะครับจะเป็นโทนสีน้ำตาลครับซึ่งจะมีด้ายสีขาวนะครับแซมๆมาเล็กน้อยนะครับทำให้คันนี้เนี่ยดูหรูดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นครับในส่วนของตัวเบาะนะครับก็เป็นเบาะ Max Cool จะบอกว่ามันจะคล้ายๆกับตัว Isuzu D-Max นะครับแต่ว่าเขาไม่ได้เขียนมาว่าเอ้ย Max Cool Max นะอะไรแบบนี้นะครับไม่ใช่แต่เบาะนะครับสรรพคุณตัวเดียวกันระบายความร้อนได้ดีนั่งสบายนุ่มนี่นะครับคือตัวเบาะของ Mitsubishi Pajero ครับผมอันนี้ค่อนข้างนั่งสบายไม่มีความร้อนถือว่าเยี่ยมครับในส่วนของตัวพวงมาลัยครับได้ full function แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นตัว Paddle Shift มีนะครับ cruise control ได้นะครับและเลขไมล์เพียง ห้าหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นนะครับอันนี้การันตีไมล์แท้ไมล์เดิมในส่วนของจอนะครับสามารถ touch screen ได้เชื่อมต่อไร้สายรองรับครับออปชั่นเยอะกว่าตัวก่อนเยอะเลยนะครับตัวนี้เป็นตัว จี ที Elite Edition เนาะนะครับก็จะมีพวกข้อมูลนะครับก็สามารถใช้งานได้อันตัวเมื่อกี้นะครับมีให้กดแค่สามอันนะครับตัวนี้เนี่ยมีระบบการนำทางมาให้ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยค่อนข้างแม่นยำนะครับอยู่เชียงรากน้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของเต็นท์รถกอริลลาคาร์นะครับประมาณเจ็ดร้อยไร่นะครับตรงนี้ในส่วนของตัวเกียร์นะครับได้ไปแบบออโต้หก speed นะครับก็ใช้งานสบายๆอยู่แล้วนะครับฐานแท่นเกียร์เนี่ยจะมีตัวเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็เบรกออโต้โฮมมาให้ด้วยแล้วผมอยากให้ตากล้องครับหันขึ้นมาที่ด้านบนตรงนี้ นี่นี่คือกระจกครับ มองหลังที่สามารถปรับแสงอัตโนมัติได้อันนี้ค่อนข้างดีมากเลยนะเวลาที่มีแสงแยงมาจากด้านหลังเราตัวนี้เนี่ยเขาจะตัดแสงให้เองอัตโนมัติถือว่าออปชั่นดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวเบาะคู่หน้าได้เบาะปรับไฟฟ้าไปด้วยนะครับลืมบอกไปเมื่อกี้นะครับแต่ว่าการใช้งานเนี่ยถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับและที่สำคัญนะครับผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยนะครับยังได้จอกลางมาให้ด้วยนะครับเป็นยังไงเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้นะฮะซึ่งเป็นจอกลางขนาดใหญ่นะครับที่สามารถใช้งานได้งั้นเดี๋ยวผมไปที่ผู้โดยสารตอนหลังสักครู่เดียวครับและส่วนของผู้โดยสารตอนที่สองนะครับก็ต้องบอกเลยว่านั่งได้สบายมากนะครับได้เบาะหนังเหมือนกันตัวนี้นะครับเขาจะมีพนักพิงแขนมาให้แต่อันนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะมันไม่ล็อกนะครับถ้าล็อกประมาณนี้มันกำลังดีนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาก็ให้ตัวที่วางแก้วน้ำมาอยู่นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะสามารถใช้งานได้นะครับสบายๆแบบนี้แต่ผมก็ไม่มั่นใจนะว่าทำไมเขาถึงออกแบบมาแบบนี้นะฮะอันนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงออปชันที่เขาให้มานะครับอันนี้เนี่ยยอมได้และที่สำคัญนะได้ไฟบ้านแบบหนึ่งร้อยนี่เลยนี่มาดูนี่หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับแล้วก็สองร้อยยี่สิบโวลต์จัดมาให้นะครับนี่ถ้าเกิดว่าตากล้องมองไม่เห็นนะครับผมเปิดนี้ให้เป็นไงสวยงามพระรามเก้านะครับอันนี้เนี่ยเสียบไดชาร์จนะครับนู่นนี่นั่นได้หมดเลยนะสายชาร์จได้หมดหรือจะเป็นเอ่อที่เป่าผมได้เช่นเดียวกันครับตัวจอเนี่ยมีมาให้นะครับสามารถใช้งานโอ้ยหลายอย่างนี่เปิดได้เลยนะนี่นะครับดีไหมแล้วตัวซีลจอนะครับยังไม่ทันได้แกะเลยดูสิ ใหม่มากอันนี้รถมือสองนะครับปียี่สิบสี่ไมล์ห้าหมื่นสามารถใช้เชื่อมต่อได้หลายอย่างครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ รวมไปถึงตัว เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับถ้าเกิดเราไม่ใช้งานทำยังไงครับกดปิดไปก่อนนะครับแล้วก็เอาขึ้น แค่นี้ โอ้โห แล้วเมื่อกี้เนี่ยรู้สึกอะไรเย็นวูบๆนะครับ เหมือนมีอะไรมาสะกิดหูที่ไหนได้ครับนี่แอร์แยกส่วนจัดมาให้นะครับ และสามารถปรับแรงลมได้จากตรงนี้เลยนะครับ ปรับแรงลมได้สูงสุด สี่ ระดับครับ หรือว่าไม่สามารถเปิดก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ และตัวเบาะตัวที่สองนะครับ ยังสามารถปรับได้อีก สาม สอง หนึ่ง ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปพูดโปรโมชั่นที่ด้านหน้ารถกันเลยครับ ออกรถกับเราสบายใจหายห่วงได้เลยครับ ของเราตรวจเช็คโครงสร้างให้มากกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุดจากบริษัทชั้นนำ Goo Inspection Thailand นะครับ เป็นช่างผู้เชี่ยวชาญมาตรฐานเดียวกับญี่ปุ่นเข้ามาตรวจให้ รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อกรอมาอย่างแน่นอนครับ และสำหรับรถ พี พี วี เจ็ดที่นั่งอย่าง Pajero แบบนี้นะครับ สามารถทำเริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเริ่มต้นเพียง หมื่นสามพัน นิดๆ ตลอดอายุสัญญา ใครที่สนใจนะครับ สามารถทิ้งชื่อเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือยกหูสายด่วนได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 ใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดข่าวสารจากโปรโมชั่นกอริลลาคาร์นั่นเองครับ และใครที่อยากให้ทำคลิปแบบนี้นะครับของเราเนี่ยก็จะมีรถให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งกระบะนะครับหรือ เจ็ด ที่นั่ง สิบเอ็ด ที่นั่งก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ใครที่อยากให้ทำคลิปรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลย และสำหรับคลิปนี้นะครับเซลโฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพิสูจน์รถใหม่ในราคามือสองได้แล้ววันนี้ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลลาคาร์รักรถรักคุณครับ บ๊ายบาย